จ้า Baby จ้าคือมัน ขอบคุณครับ น้องมดขอบคุณนะฮะน่ารักมากเลยจ้าผมไม่มีความจริงใจอยู่เลยครับจากประโยคเมื่อกี้ คนหลงนี่หาเจอยังก็ต้องไปที่ประชาสัมพันธ์ครับแล้วก็บอกประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยหาแม่หลงให้หน่อย ได้เหรออย่าร้อง เกินตีนละ อย่าร้องเลยแหม ห้องละครรอพี่เอิร์ธอยู่ตอนนี้ รอต่อไปนะครับ <laughs> อย่าเลยไม่ต้องรอก็ได้ พี่เชื่อว่าน้องๆทำกันได้อยู่แล้ว จุด
네가 내가 되어 마음을 바뀌는 방법뿐인데
ผมขอไปรู้มันโอ้โห คุยกันดีๆก็ได้แหมแหวะ ใจเย็นนะ พี่อย่าไปเลยผมมาอยู่ตรงเนี้ยผมจะอยู่ตรงนี้ <laughs> เราเล่นนะ อ๋อ drop skincare routine อ๋อ Guys, I don't right now I don't use a skincare โทรไม่เคยเอามีงอนด้วย ขอบคุณครับ Thank you for a birthday greeting ไม่รับสายเลย พอดีเป็นดาราแล้วก็หยิ่งนิดหน่อยฮะล้อเล่นนะ เฮ้ เหมือนตายไปแล้วอ๋อก็เกินไปละ หิว อยู่ในจอยนะฮะ สบายดีครับ ต้องเข้ามาดูไลฟ์สดด้วยเหรอ น้องบิ๊กนี่พี่แพทสวัสดีฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหานะครับ โถแต่ละคนนี่พิมพ์มารัวๆเลยวันนี้ ใจเย็นแหละก็เซเว่นด้วย แค่นี้ก็ตายแล้วครับ อย่าเลย How are you? I'm fine. Thank you guys. Thanks for asking. Happy birthday ย้อนหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ Hope to see you in the future project. Yep, I have a project right now. Name Secret Admirer. You can see it up in my IG and you can search Instagram Secret Admirer. Yeah, and you see the new project, my new series. GMO. What do you say? Wait, wait, what? <laughs> สงสารคนไม่เจอแอดวันเกิดตัวเอง ไปไม่ไปไปแล้วได้อะไรดีกว่าถามอย่างนี้เอ้ยรอเล่นนะ เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ดีกว่า นอนได้แล้วค่ะ แฟนคลับเป็นห่วงได้เลยครับ Happy later birthday นะครับ โอเค ขอบคุณฮะ พี่ง่วงหรือยัง จริงๆก็ง่วงนิดหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวไลฟ์สดสักประมาณ10นาทีไลฟ์เล่นๆเนี่ยแหละแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนละ เฮ้ยงอนแหละ Happy birthday ครับ How is your night? It's good maybe. Happy late birthday ชอบเพลงนี้ไหมเพลงเก่ามากบอกอายุได้เลยนะ2005ตอนนั้นอายุกี่ขวบวะ7ขวบ Cause I need you. ขอบคุณครับ Ti amo. My the new series on air maybe in the August. Maybe I'm not sure about that. I miss you too. Are you sleepy? You <laughs> okay? Okay. After finish it a live live IG, I go to take a shower and mark na mark face and go to sleep. Yep. July เหรอ Oh, I don't know. <laughs> จริงปะเนี่ย ไม่รู้ฮะ ผู้กำกับคุยเองเลยครับผม ช่วยด้วยฮะ สวัสดี Hi Hello Hola สวัสดีฮะ I think I love you นานา your cause I need you.
Sing some English song. <laughs> I'm not sure about that. Yep, I eat this. I don't know how to call in English, but in Thai call ขนมจีนอะคิดถึงเหมือนกันครับพี่บอส I hate it what I say ไลฟ์สด <laughs> get ป่ะ <laughs> ใช่ไม่ชอบเลยอะเพราะว่าไลฟ์สดคือก็คือไลฟ์มันแปลว่าสดอยู่แล้ว แต่คือพูดว่าไลฟ์สดมันติดเป็น word ไทยอะซึ่งมันเป็นคำเดียวกันงงนั่นสินะ ยังไม่เคยเห็นแอปวันเกิดตัวเองเลยเคยเห็นบ้าง What is your favorite snack? I think it's a jelly. Yep, it's a jelly. Any jelly? I like this. And how to call that? It's a วุ้นอะ It's a วุ้นอะ It's a jelly in English นี่หว่า ก็เหมือนกันครับ
인사해요 누가 없이 시작해요 서론 없이 사양할게요. Back back up 좋아요.
อย่าดูเลย พี่ว่าไปทำการบ้านดีกว่าเพราะว่า <laughs> น่าจะมีส่วนสำคัญมากกว่าดูอะไรพี่นะ Yep, it's a jelly for I don't know how to say. I miss you. Yeah. What is your favorite cake? It's a chocolate cake, blueberry cheesecakes and strawberry cheesecakes, something like that. ทำอะไรอยู่พ่อหนุ่มโนบิตะรอโดเรมอนอยู่ฮะ <laughs> โดเรมอน Can I have one good night? Good night นะครับ มาฮากิตะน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 ะ Hi baby. Hi.
저마다의 사정없이
Back up.
Business. Time to jealous. You me. My, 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 my. Only la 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 la. D คือฉันน้องก็ฉันรักไม่อาจดี When will you nothing my comment? I'm sorry. มากีตาร์ I love it. <laughs> เป็นแฟนฉันได้โปรด <laughs> Nope, nope, nope. Not this time. Please say salamat mala nananaka. When you pray, repeat, repeat. Time session right. Get a CARD.
Flavor.
Flavor, jelly flavor. อ๋อ jelly flavor is a strawberry ลิ้นจี่อ่ะลิ้นจี่อ่ะ strawberry ลิ้นจี่ อ๋อ
Tongue pendant.
Tongue pendant. Yep, it's a jelly tongue pendant. Maybe. โหเพลง Happy birthday, thank you so much. Hello, Cambodia. I love you. You too. Yeah, this is a Twice song. อืม เดี๋ยวน้องแพรมาดูอะไรฮะ <laughs> เขินนะ น้องสาว น้องสาวนะฮะ ตอนนี้น้องสาวในเรื่องกำลังดูไลฟ์สดอยู่นะครับผมก็สามารถทักทายได้น้องแพรนะฮะ Hello, Hola from Mexico. Hi. こんばんは。Selamat.